สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในช่วงนี้สถานการณ์ของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโรคโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักทำให้เราไม่สามารถที่จะกลับไปจัดการเรียนการสอนได้อย่างตามปกติ ในโรงเรียนนะคะ เราจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนมาเรียนในช่องทางออนไลน์แทนนะคะ สำหรับครูครูฐิตินันท์ ปั่นมาก หรือครูเฟิร์สนะคะ รับผิดชอบในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้นะครูก็จะพานักเรียนไปเรียนรู้นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสนค่ะ ในหัวข้อเรื่องการอ่านและการเขียนจำนวนนับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้นะคะ นักเรียนอย่าลืมเตรียมสมุดปากกา ใบงานให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ มาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมดสองข้อนะคะ ข้อแรก นักเรียนจะสามารถอ่านเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือ ที่แสดงจำนวนนับมากกว่า หนึ่งแสนได้ค่ะ และข้อที่สองนะคะ นักเรียนจะสามารถอ่านเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือที่แสดงจำนวนนับมากกว่า สิบ ล้านได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบทเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ ตัวเลขไทยและตัวหนังสือ ซึ่งนักเรียนอาจจะก็คุ้นเคยกันดีนะคะ เราเรียนมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะคะ ค่ะ ตัวเลขเหล่านี้ก็จะเขียนแสดงจำนวนต่างๆได้นะคะ เรามาดูในแผนภาพรูปคิดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนแสดงจำนวน ของจำนวนนับต่างๆกันดูนะคะ เราก็จะพิจารณาทีละหลักนะคะ ก็จะมีตั้งแต่หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเพิ่มไป อ่ามาดูการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกกันก่อนนะคะ การเขียนในตัวเลขของฮินดูอาราบิก ในแผนภาพรูปคิดนี้มาช่วยกันทำดูนะคะ คิดตามไปกับครูด้วยนะคะ นะคะ หลักแรก เริ่มจากหลักที่มากก่อนนะคะ หลักล้าน อ่า หลักล้านอยู่ตรงไหน นะคะ สีม่วงนี้นะคะ มีทั้งหมดกี่ลูก นะมีลูกคิดทั้งหมดกี่ลูกนักเรียนลองนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าลูก ก็คือ ก็คือเลขห้านะคะ นักเรียนก็ใส่เลขห้าลงไป อ่า ต่อไปหลักแสนก็มีทั้งหมด เท่าไหร่เอ่ย อ่าหลักแสนสีเขียวสองลูกนะคะสองลูกนักเรียนก็เขียนเลขสอง อ่าหลักหมื่น ไปกันดูนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีทั้งหมดหกนะคะก็คือหกหมื่นนั่นเอง เราก็เขียนหกหมื่นลงไป หลักพันไม่มีจำนวนลูกคิดเลยแต่นักเรียนจะไม่ข้ามหลักนะคะนักเรียนเมื่อมันไม่มีมันก็คือมีค่าเป็นศูนย์นั่นเองนักเรียนก็ต้องใส่เลขศูนย์ด้วยนะคะ เราจะไม่ข้ามหลักนะคะแต่ละหลักก็จะมีจำนวนเลขตัวเลขกำกับอยู่นะคะ ต่อไปหลักร้อยอ่าหลักร้อยสีชมพูนะคะ มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่จำนวนก็เขียนเลขสี่ลงไปนะคะ หลักสิบมีอยู่หนึ่งจำนวนเขียนเลขหนึ่ง หลักหน่วยสามจำนวนสาม ทีนี้เราก็จะใส่ คอมมาหรือลูกน้ำนะคะให้กับแต่ละจำนวน สามจำนวนใส่ ลูกน้ำทีหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สามใส่หน้าหลักร้อยหลังหลักพันหนึ่งจำหนึ่งอา แล้วก็หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านสามจำนวนใส่ลูกน้ำหรือคอมมาให้จำนวนด้วยนะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้เลขฮินดูอาราบิกไปแล้วเราก็เปลี่ยนมาเขียนเป็นเลขไทย ด้วยจำนวนเดียวกันนะคะ เลขห้าห้าล้านนักเรียนก็เขียนลงไป สองแสน หกหมื่น เลขศูนย์ไทยนะคะ สี่ ร้อย สิบสามนะคะ ใส่ลูกน้ำให้เหมือนเดิมนะคะ ได้เลขไทยมานะคะ ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือ ค่ะต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือเราก็จะเขียนจำนวนนะคะตามด้วยหลักของแต่ละจำนวนนั้นนะคะอย่างเช่นห้าอยู่ในหลักล้านนะคะก็มีค่าเป็น ห้าล้าน เราก็เขียนห้าล้านค่ะ สองอยู่ในหลักแสนเราก็เขียน สอง แสนนะคะ หกอยู่ในหลักหมื่นก็เขียนหกหมื่นนะคะ ศูนย์เราในการเขียนตัวหนังสือเราจะไม่เขียนศูนย์พันนะคะเราจะข้ามไปได้เลยสำหรับการเขียนเป็นตัวหนังสือเท่านั้นนะคะ ก็จะข้ามไปสู่หลักร้อยได้เลย ร้อยก็คือสี่นะคะสี่ร้อยนะคะ เขียนสี่ร้อยเลย สิบ เลขหนึ่งอยู่ในหลักสิบก็เขียนเป็นหนังสือก็คือสิบนะคะ เลขสามอยู่ในหลักหน่วยก็สิบสาม ก็จะได้จำนวนที่เป็นตัวหนังสือนะคะมาอ่านพร้อมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ห้าล้านสองแสนหกหมื่นสี่ร้อยสิบสามนั่นเองค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในใบงานกันนะคะในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะคำชี้แจงของให้นักเรียนเขียนตัวเลขอินดูอาราบิกตัวเลขไทย และตัวหนังสือนะคะที่แสดงจำนวนในภาพแต่ละข้อนะคะ ค่อยๆดูไปทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูสักข้อหนึ่งนะคะ อ่า พิจารณาจากภาพก่อนในภาพมี ลูกคิดอยู่ในหลักอะไรบ้างนะคะ สังเกตว่ามีหลักในหลักล้านหลักแสนนะคะหลักล้านหลักแสนหลักหมื่น ที่เหลือไม่มีเลยอ่าเราจะเขียนเป็นจำนวนได้อย่างไร อ่ามาดู เลขฮินดูอาราบิกก่อนนะคะ แล้วดูหลักค่ามากที่สุดก็จะอยู่ในหลักล้านนะคะ มากที่สุดเนี่ย หลักล้านมีหนึ่ง ก็เขียนหนึ่งล้านนะคะ อ่า เขียนหนึ่งล้านนะคะ ต่อไป หลักแสนมีหนึ่งเช่นเดียวกัน นักเรียนก็เขียนหนึ่งแสนต่อท้ายหนึ่งอีกตัวหนึ่ง หลักหมื่น มีอยู่ สองนะคะหลักหมื่นมีอยู่สองก็เขียน สอง อ่าแล้วที่เหลือไม่มีแล้วนะคะ หลักไม่มีแล้ว เมื่อไม่มีก็คือถ้าเราเขียนเป็นจำนวนเราไม่ปล่อยว่างนะคะไม่เราเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกเราก็ใส่เลขศูนย์นั่นเองนะคะ ใส่ศูนย์ไปใส่ศูนย์ในหลักพันใส่ศูนย์ให้หลักร้อยใส่ศูนย์ให้หลักสิบและใส่ศูนย์ให้หลักหน่วย นักเรียนต้องเขียนให้ครบทุกหลักนะคะถ้าเป็นตัวเลขให้เขียนให้ครบทุกหลัก เราจะไม่ปล่อยว่างนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่คอมมา จากหน้าจำนวนสัทีละสามจำนวนเหมือนเดิม นะคะหนึ่งสองสามใส่ หน้าหลักร้อยหลังหลักพัน แล้วก็หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านใส่อีกครั้งหนึ่ง ก็จะได้จำนวนออกมาเมื่อเขียนเป็นฮินดูอาราบิกได้แล้วเราก็แค่เปลี่ยนเป็นเลขไทยเท่านั้นเองนะคะ ก็จะง่ายเลย หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์อ่า เขียนไป ก็ได้จำนวนที่เป็นเลขไทยออกมาเช่นนี้นะคะ ต่อไป เขียนเป็นตัวหนังสือ ถ้าเขียนเป็นตัวหนังสือจำนวนที่เป็นศูนย์เราจะไม่เขียนนะคะ เราก็จะดูทีละตัว หนึ่งอยู่ในหลักล้านก็หนึ่งล้านนะคะหนึ่ง ตัวเลขตามด้วยหลักของ จำนวน หนึ่งล้านต่อไปหนึ่งหลักแสนหนึ่งแสนนะคะ สอง หมื่น ที่เหลือเป็นเลขศูนย์หมดแล้วนักเรียนก็ไม่ต้องใส่แล้วนะคะก็เสร็จ เพียงเท่านี้ อ่านอีกรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะจำนวนนี้ก็จะเขียนเป็นหนังสือได้ว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นนั่นเอง ค่ะสำหรับในข้ออื่นนักเรียนก็ลองทำด้วยตนเองดูนะคะ เราไปดูกันต่อเลยใน หนึ่งจุดสอง นะคะคำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะที่แทนข้อความบอกจำนวน ก็จะไล่จากหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านไปเรื่อยๆจะไม่ข้ามหลักถ้าเราเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกกับเลขไทยเราต้องเขียนให้ครบทุกหลักนะคะ หนึ่งนะคะหนึ่งล้านอ่ะหนึ่งล้าน หลักล้านต่อไปก็ตามด้วยหลัก แสนอ่ะถูกต้องก็เลขแปดใช่ไหมคะ หลักแสนแล้วก็หลักหมื่น ยังอยู่ด้วยกันได้นะคะ หลักหมื่นตามด้วยหลักพันก็หกพัน ระหว่างหกพัน แล้ว ข้ามไปเจอ หลักสิบเลย อ่า ตรงนี้อะไรหายไปหรือเปล่าคะ มีหลักอะไรหายไปไหม อ่า ตรงนี้ ต้องผ่านหลักอะไรด้วย อ่าเก่งมากค่ะ หลักร้อยนั่นเอง เมื่อเขาไม่ได้ให้หลักร้อยเรามาเราต้องใส่เองนะคะตรงนี้นักเรียนต้องระวังนะคะเมื่อหลักร้อยไม่มีนักเรียนต้องใส่เลข อ่าเลขศูนย์ใช่แล้วค่ะ แล้วค่อยอ่าหลักร้อยแล้วก็ตามด้วยหลักสิบ สี่สิบหน่วยเป็นอะไรอ่า จำนวนที่ได้ก็อย่าลืมใส่คอมมานะคะ จะได้มาสามจำนวนใส่คอมมาทีนึง จะได้จำนวนออกมาตามดังนี้นะคะต้องใส่ให้ครบทุกหลักนั่นเอง ถ้าเราได้ฮินดูอาราบิกมาแล้วต่อไปก็ง่ายเลยก็แค่เปลี่ยนมันเป็นเลขไทยนั่นเองนะคะ อ่า หนึ่งนะคะ แปด สี่ หก ศูนย์ สี่ และแปดค่ะ ก็ใส่ลูกน้ำ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ อ่าดูต่อ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ แต่รอบนี้เราสลับกันบ้าง ครูให้ตัวหนังสือมา แบบล้วนๆเลย เขียนเป็นฮินดูอาราบิกกับเลขไทยนะคะ ค่อยๆดูทีละหลักนะคะ อย่าลืมว่า อาจจะมีบางหลักหายไป อ่า เริ่มจาก ฮินดูอาราบิก สามล้านนะคะ สามล้าน อ่า สามล้านเยอะ หลักล้านตามด้วยหลัก แสน มีไหมหลักแสน อ่า หลักแสน ไปหลักพันเลยตรงนี้ เพราะนั้นเราต้องใส่เลข ศูนย์ ล้านแสน แล้วก็ตามหลังหลักแสนคือหลัก ยังไม่ถึงหลักพันเลย ต้องเป็นหลักอะไรก่อน หลักหมื่นนะคะ อ่า แสดงว่าเราต้องใส่ศูนย์เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ล้านแสนหมื่น แล้วก็ถึงจะพันและทีนี้เราใส่หลักพัน เขาให้มาได้แล้วก็คือ เก้าพัน นะคะ ใส่เลขเก้าได้แล้ว หลักพันตามด้วยหลักร้อย อ่ะ ห้าร้อยใส่ได้เลย แปด หลักร้อยก็ตามด้วยหลักสิบ แปดสิบ นะคะ แปดสิบห้า อ่ะ ได้จำนวนที่เขาต้องการแล้วนะคะ สามจำนวนใส่ลูกน้ำทีหนึ่งนะคะ สามจำนวนใส่ลูกน้ำทีหนึ่ง หรือคอมมานั่นเอง เห็นไหมคะ หายรอบนี้หายไปสองหลักเลยนะคะ ถ้าเราได้ฮินดูอาราบิกแล้ว ต่อไปเปลี่ยนเป็นเลขไทยก็ไม่ยากแล้วค่ะ สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะคะ ห้า แปด ห้า ได้ออกมาค่ะ ดังนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นักเรียนค่อยๆทำนะคะ ค่อยๆดู ว่ามีหลักอะไรหายไปหรือเปล่านะคะ ลองทำเองในข้อที่เหลือดูนะคะ มาถึงในหัวข้อที่สองนะคะ อ่านและเขียนจำนวนนับที่มากกว่า สิบล้าน มากเลขก็จะมากขึ้นแล้วนะคะแต่หลักการดูเราเหมือนเดิมเราก็จะค่อยๆดูไปนะคะแค่จะเพิ่มมากกว่าหลัก ล้านก็จะมีสิบล้าน สิบล้าน ร้อยล้านพันล้าน เพิ่มขึ้นมาด้านหน้าหลักล้านนะคะ ตัวเลขจะมากขึ้นเท่านั้นเอง แต่เราค่อยๆดูไปนะคะ อ่าเรามาดูแผนภาพในรูปคิดนะคะ อ่าสูงสุดในอยู่ที่ สูงสุดอยู่ที่สิบล้านนะคะ เขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิกสิบล้านจำนวนนี้สีชมพูนะคะ มีอยู่ สามเขียนเลขสามไว้ก่อน สาม เขียนในหลักสิบล้านนะคะ ต่อไปก็ค่อยดูหลัก หลักล้านสีน้ำเงินมีอยู่ สองนะคะ มีอยู่สอง ก็ใส่เลขสอง หลักแสนมีอยู่ ช่วยกันดูไปนะคะสี่ สี่จำนวนเขียนเลขสี่นะคะ หลักหมื่น ไม่มีต้องใส่เลข ศูนย์อ่าเก่งมากนะคะ ศูนย์ หลักพันมีหลายจำนวนค่อยๆดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีอยู่เจ็ดจำนวนนั่นเองนะคะ อืม หลักร้อย มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าจำนวนนะคะ หลักสิบ หนึ่งสองสามสี่ สี่จำนวนนะคะ แล้วก็เขียนไป หลักหน่วยมีอยู่หนึ่งอ่า ได้จำนวนมาทั้งหมด แล้วนะคะหนึ่งสองสามใส่คอมมาทีหนึ่งเหมือนเดิมสามจำนวนใส่คอมมาทีหนึ่ง ในแผนภาพรูปคิดนี้มี อยู่ ถึงสิบล้านนะคะจำนวนก็จะมีทั้งหมดกี่จำนวนนักเรียนลองนับดู แปดหลักนั่นเองนะคะ ถ้าได้เป็นเลขฮินดูอาราบิกก็แค่เปลี่ยนเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะไม่ยาก สาม สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ หนึ่งนะคะ ก็ใส่ คอมมาให้ด้วย ทีนี้เขียนเป็นตัวหนังสือ อาจจะยาวสักหน่อยนะคะค่อยๆเขียนนะคะ อย่า แต่ว่าตัวหนังสือเราถ้าไม่มีหลักไหนข้ามหลักได้นะคะก็ไม่ต้องเขียนลงไป อ่ะเลขจำนวนที่มากกว่าหนึ่งล้าน นะคะอ่านรวบกัน มากกว่าล้านเราจะรวบให้เขาเป็นจำนวนเดียวกันแล้วจบที่คำว่าล้านนะคะ แสดงว่า ถ้าครูรวบ สามอยู่ในหลักสิบล้านกับสองอยู่ในหลักล้านเข้าด้วยกันเขาก็จะ ได้เป็นตัวหนังสือว่า สามสิบสองล้านนะคะ สาม สิบ สอง จบที่คำว่าล้าน รวบหลักที่มากกว่าหนึ่งล้านเข้าด้วยกันนะคะรวบเข้ามา สามสิบสองล้านอะไรนะคะทีนี้เลขที่ต่ำกว่าหลักล้านเขียนทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ สามสิบสองล้านไปแล้วก็จะต่อด้วยหลักแสนก็คือ สี่ แสน นะคะ หลักหมื่นไม่มีเราก็ข้ามไปเขียนหลักพันได้เลยก็คือ เจ็ดพัน ห้า ร้อยนะคะ สี่ สิบ ถ้าลงด้วยหนึ่งเราจะไม่เขียนสี่สิบหนึ่งนะคะเราเขียนสี่สิบเอ็ด นะคะเขียนเอ็ดนะคะถ้าลงหลักหน่วยเป็นเลขหนึ่ง แบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อที่เหลือนักเรียนก็ลองทำด้วยตนเองดูนะคะ อ่า ทีนี้ลองดูใน แบบฝึกหัดอีกข้อข้อหนึ่งนะคะ ใน สองจุดหนึ่ง เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยและตัวหนังสือ ตามแผนภาพที่แสดงจำนวนที่กำหนดให้นะคะ ดูซิว่าเขาสูงสุดอยู่ที่หลักอะไร นะคะ เพิ่มขึ้นมา มีพันล้านนะคะ ร้อยล้าน สิบล้านนะจำนวนมากกว่าหนึ่งล้านขึ้นไปนะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆเราก็เขียนหลักมากก่อนเหมือนเดิม พันล้านมีทั้งหมดกี่จำนวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจำนวน ก็เขียนเลข ห้านะคะ ต่อไปร้อยล้านมีอยู่ทั้งหมด สองจำนวนนะคะสองจำนวนก็เขียนเลขสอง ไปหลักสิบล้านมีอยู่ สามจำนวน ก็เขียนเลขสาม หลักล้านไม่มี ห้ามข้ามหลักนะคะใส่เลข ศูนย์อ่า แล้วก็ตามด้วยหลักแสนคือเลข อ่า สามนะคะสามแสน จำนวนที่เหลือ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วก็ต้องใส่เลข ศูนย์ให้ครบทุกจำนวนนะคะถ้าเป็นเลขฮินดูอาราบิกและเลขไทย ให้ครบทุกจำนวนเลย หลักหมื่นหลักพัน หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วย มีศูนย์ทั้งหมดห้าจำนวน ใส่ลูกน้ำสามจำนวนหนึ่งสองสามใส่ลูกน้ำที่หนึ่งหนึ่งสองสามใส่ลูกน้ำที่หนึ่ง ลูกน้ำที่มีลูกน้ำทั้งหมดสามตัวเลยนะคะ ถ้าเขียนเป็นฮินดูอาราบิกได้แล้วต่อไปก็เปลี่ยนเป็นเลขไทยเท่านั้นนะคะ ห้าสอง สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ไม่ยากนะคะ ได้เลขไทยมาแล้วนะคะ เหลือเขียนเป็นตัวหนังสือ ตัวหนังสือถ้ามีเลขศูนย์ไม่ต้องนะคะ และก็อย่าลืมจำนวนที่มากกว่าหนึ่งล้านเราจะเขียนเขา รวบเป็นด้วยกันแล้วจบที่คำว่าล้านนะคะ เราก็มาดูก่อนว่าจำนวนที่มากกว่าหนึ่งล้านอยู่ที่ กลุ่มนี้นะคะ ห้าอยู่หลักพันก็คือห้าพันนะคะ ก็คือห้าพันเราเขียนห้าพัน ห้าพัน สองอยู่หลักร้อยล้านก็จะเขียนว่าสองร้อยก่อนนะคะ สองร้อย สามอยู่ในหลักสิบ ก็สามสิบ สามสิบไม่มีหลัก ล้านไม่มีหลักหน่วยในหลักล้านก็คือจบที่คำว่าล้านได้เลยนะคะ เราจะจบที่คำว่าล้าน รวมอ่านรวมกันก็จะเป็น ห้าพันสองร้อยสามสิบ ล้าน แล้วจำนวนหลังดักหลักหลักล้านที่ต่ำกว่าหลักล้านเราก็ค่อยเขียนไปทีละหลักเหมือนเดิมนะคะ อ่า มีจำนวนต่ำกว่าหลักล้านอยู่ที่หลัก แสนนะคะก็เขียน สามแสนลงไปนะคะ ส่วนจำนวนอื่นๆไม่มีแล้วก็ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ในข้ออื่นๆนักเรียนลองทำด้วยตนเองดูนะคะ ค่ะ มาดูกันต่อใน สองจุดสอง นะคะ คำชี้แจงบอกว่าให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกและตัวเลขไทยนะคะ แทนข้อความบอกจำนวน เราก็ต้องพิจารณาทีละหลักและอย่าลืมว่าอย่าข้ามหลักนะคะ ต้องค่อยๆดูว่ามีหลักไหนหายไปหรือเปล่า มาดูในกลุ่มจำนวนหลักที่มากก่อนก็คือกลุ่มหลักล้านนะคะ มีอยู่หนึ่งร้อยแปดล้านนะคะ เขียนเป็นจำนวน ฮินดูอาราบิกก็คือเขียนหนึ่งร้อยแปด ติดกันได้เลยนะคะ หลักล้านตามด้วยหลักแสน อ่า ห้าแสน ไม่ข้ามหลักก็เขียนเลขห้าได้นะคะ หลักแสนตามด้วยหลัก อ่า ตามด้วยหลักหมื่นนั่นเอง แต่หลักหมื่นหายไปตรงนี้ต้องมีหลักหมื่นนะคะ ต้องมีหลักหมื่น ไม่มีเราก็ต้องใส่เลข ศูนย์ ให้กับหลักหมื่น หลักหมื่นตามด้วยหลักพัน อ่า สี่พัน เราก็เขียนเลขสี่ได้แล้วค่ะ หลักพันตามด้วยหลัก ร้อย แปดร้อยนะคะ หลักร้อยต้องตามด้วยหลัก หลักสิบ อ่า ตรงนี้ต้องมีหลักสิบอีกหนึ่งหลักนะคะ ก็ต้องใส่เลขศูนย์ แล้วก็ค่อยใส่หลักหน่วยคือเลขสามนะคะ ก็จะได้จำนวนที่เป็นฮินดูอาราบิกออกมา ตามนี้นะคะ สามจำนวนใส่ลูกน้ำหรือคอมมาทีหนึ่ง เมื่อเราเขียนเป็นฮินดูอาราบิกได้ เราก็จะเขียนเป็นเลขไทยได้เช่นกันค่ะ หนึ่งร้อยแปดล้านนะคะ ห้า แสน สี่พัน แปดร้อย สาม ก็ใส่ มาเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ลองทำข้อข้ออื่นๆดูด้วยนะคะ อ่า แล้วมีอีกหนึ่งตัวอย่าง อ่า เป็นเขียนเป็นตัวหนังสือมาทั้งหมดเลยนะคะ ก็ค่อยๆดูเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าเราจะไม่ข้ามหลัก อ่า เราต้องหากลุ่มก้อนที่ใหญ่ก่อนนะคะ ก็คือกลุ่มหลักล้าน เพราะว่าเขาจะอยู่ด้วยกัน แปดพันสามร้อยห้าสิบ ล้าน อ่า กลุ่มนี้อยู่ด้วยกันนะคะ เป็นกลุ่มก้อนเดียวกัน เขียนไปด้วยกันนะคะ แปดพันสามร้อย ห้าสิบ แอบแฝงหลักหน่วยอยู่นะคะ ห้าสิบ ก็คือต้องมีเลขห้า และ ศูนย์นะ อยู่ในกลุ่มหลักล้านนะคะ แล้วก็ตามด้วยหลักล้านจะตามด้วยหลักแสน ก็เขียนห้าแสน ห้าแสนแล้วตามด้วยอะไรคะ หลักแสนต้องตามด้วยหลัก ห้าหมื่น ไม่มีใส่ศูนย์ หลักหมื่นต้องตามด้วยอะไรอีกคะ หมื่นก็จะตามด้วย ห้าพัน แปลว่าตรงนี้หายไปสองหลักนะคะ แล้วค่อยเป็นหลักร้อยก็คือเลขหกนะคะ หกร้อย หลักร้อยก็ต้องมีตามหลังอีกนะคะ ตามหลังด้วยหลัก ห้าสิบ ต้องใส่เลขศูนย์ และหลักอะไรสุดท้าย น้องเล็กสุดก็คือหลักหน่วย ใส่ศูนย์ไปอีกหนึ่งตัว จึงจะได้จำนวนที่เขาต้องการที่ถูกต้องนะคะ สามจำนวนใส่ลูกน้ำทีหนึ่ง จึงจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ แปดพันสามร้อยห้าสิบ นะคะ ล้านห้าแสน หกร้อย เขียนให้เรียบร้อย ก็จะเสร็จเรียบร้อยดังนี้นะคะ ลองทำด้วยตนเองดูนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนในวันนี้ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ทำใบงานที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ